นี่เป็นไอ้นั่นเปล่า
ตอนนี้กำลังอัดใหญ่เลยครับ
เก็บดิเก็บดิ เก็บมันก่อน
อัดใหญ่เลย
ตัววิ่งพี่น้อง
ไปนู่นเลยไปนู่นเลยกูไปซ้ายสุดเลย
โด
ลาก ก่อน เอาหลุดแล้วหลุดแล้วล่ะ อย่างเงี้ยตัวแล้ว
เข้าไม่ได้ไงสาหร่ายเต็มไปหมดเลย
อ้าวมันลอยตัวแล้วตอนนี้เสร็จแล้ว อ้าวร้อน
โอ้ยเหี้ยกบ นี่มันต้องแบบของกูมัน
ไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่กู
มัน มันเข้าไปในสาหร่าย
นี่ถ้าดีกูนั่นไม่งั้นอดแดกอีก
แกะโอ้โหตอแหล
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ง
ใครอ่ะใครอ่ะ อันนี้ใครอ่ะ
เข้า
โอ้เมื่อกี้บอกนึกว่านึก เมื่อกี้กูบอกว่านึกว่านึกว่านึกว่าใคร เฮ้ย เออ เออ ขอเบิก เบิกที่อะไร
เอาออกสิกบเอาออกเออ
คอกเลย
ผมสองตัวครับ ของผมคนเดียวเลยครับ
ตกก็แดกเปล่า เจ๊บอกแต่ที่จริงๆอ่ะคงเป็นของผมคนเดียว